ไผ
โซ่มีหยังโซ่ตั้งแต่3 ทุ่มคุณนี่
เออขั้นมาโซ่สุขก็มาเลยแต่เพียงผุด
แสดงว่าพิษตลกมันมาเนี่ย
เพียงตลกยังไงหมอนะคะนี่หมอนะคะมันเป็นตลกค่ะมันค่อยเป็นตลก
โอ้ย
เบิ้งได้แปลงชุดอันขาวสะอาดบริสุทธิ์ของฉันมันบ่งบอกไปเลยว่าฉันทำอาชีพอหย่างนี้ค่ะ
ท่านเป็นหมอหน้าตาท่านสิขอเอาไฟต่ำลงบานตาย
โอ้ยเป็นคนไข่เป็นหน้าตาจะสี่ถึงว่ารักรักแสกูบอกเลยเป็นเลี้ยงอย่างเดียวแค่
ตอนนี้กูก็ สบายสบอมแล้วก็ต้องชอบเติมกูยี่สา
อย่ามาเล่นกับพยาบาลของฉันนะคะเรียนไปทากัดโดยตรงนะคะ
เอ้าหมาบอกครับ
คน
หมาจะได้จะยืนสองขาได้โดนปานนี้ค่ะ
แม่นติ
ก็เห็นว่ากูเป็นม้ากับแพ้กูไปซ่อนเดือนเก้าทำไม
เฮ้ย
ไม่หยังจะท่วงหยังอีก
ไม่หยัง
อีสา
ไม่หยัง
กูเป็นพยาบาลอีหลีติ
คอยจบ NA นะคะคอยจบ NA นะคะเรียน6 เดือนถูกนะคะ
เอ็นเอย่อมาจากไหนเนี่ย
ฮะ
เอ็นเอย่อมาจากไหน
ผู้ดูแลรักษาคนไข้
อ๋อ
นั่งน้ำแน่
ต้องดูนะ
นั่งท้ายตลกน้ำแน่
คนมีความรู้
ลงไปตัวจีบตัวเด่นเยอะ
แต่ก็สิบอกว่า
ไม่หลัง
ทุกคนอาจจะรู้ว่าฉันเป็นกะหรี่
แม่นั่งน้ำแน่เด้อ สิมาท้ายตลก
แต่แท้จริงแล้วฉันให้ซี่ปีต่างหากค่ะ
เอ้า
เฝ้าแล้วกลับไป
ไปซ้าย ไปยัง
ไปใส่
นะ
ไปใส่
ไปใส่
เอาไปให้ได้ติ๊กต็อกนะครับว่าแล้วกลับไปมันก็ยากไปเลยได้หรอ
เนี่ยเอาลูก
อีแห่งเหียพวนมึงก็ยังหอมเขาออกมา
เอาสิ
เออ
แต่เขาว่าแล้วกลับไป
พี่ผู้สมควรไปผู้พี่ ออกมาแต่ตากูเปิดผลให้จะมายืนผอบออยู่นี่ไปกลับไปได้จับยัดกับผู้เขาเขาเรียกมาทัวสั่นเด้
โอ้
ถ้าเป็นตาข้างกระรอกกระยาแค่
เออ
จับถึงเป็นฟ้าพี่หนาจังต่อยลงเด็ก
เรียนเราสัตว์ผู้สู้ผู้ให้
โอ้ยอีผู้ดี
ไม่อย่างพี่
หน้าตามาสั่นรถ
อีกนี้
ว่าอีหีเสีย
ไป
โอ้ศูนย์มา
มาเอาเงินพนาป้าผู้บ่าวเข้ากูตอนนี้
เออผมว่าผัวเจ้าแม่
กูพออยู่ร้านปลาอย่างอยู่เมื่อวานนี่ ยางคุ้มอยู่แถวร้านปลาอย่างเนี่ยป้าผู้บ่าวจากที่งานเสียงอีสานกับมาตอนนี้ค่ะ
ไง
ฮะ ล่ำมาเป็นราคากลับเป็นข้าวอ้อยหั่นล่ะ ถามไปตัวจิตตัวเหรียญว่าล่ำเปลี่ยนว่าพนักงานพนักมาเป็นสิมาอยู่ที่ตั้งหันมาล่ำนี่อย่าง
อย่ามาบอกเราล้ำตั้งแต่เรากดกับว่าเขาขี้แหลกเจ้าของอยู่
ที่ผาดเรียเรียดมันอีกก็ได้
แอลนะคะขอแฝกนะคะ น้องๆนะคะน้องๆกู่แก้วคนไหนที่ชอบโพสเฟซ
ค่ะ
อุดรธานีมันแคบอุดรธานีมีแค่พี่น้องมันไม่ได้แคบค่ะแม่ค่ะ
ทำไมคะ
พวกคุณมันราบ โบราณแค่ไหน นัดกับมันนุ่ยมันเกียรติไปสีก็มันนุ่ยกุพม่าถูกเนาะ
อีอาเด็กนะก็เพิ่มจริงมาเบาได้หนึ่งก็ได้
ขอเสียงคนโสดหน่อยค่ะ โสดปัญหาผู้ให้ไหน
อันนี้ไทยไหนสดีไทยไหนสดีสา กลุ่มพม่าผีสวัสดีค่ะ
ก็สิ
ติโต อันมองพี่น้องก็ไปหลายๆนั่นสิ เอามาผ่าเขาเลี้ยงพอสู
เอาอย่าลืมนะคะใครดื่มโค้กชอบเหล้า
ค่ะ
ดื่มเหล้าชอบเลีย ดื่มเบียร์ชอบอม ดื่มนมชอบดูด ดื่มเป๊ปซี่ชอบใส ดื่มสไปซ์ชอบซุป ดื่มชาไข่มุกชอบร้องแต่ถ้าดื่มซองต่อซองคงทองแน่เลยนะเนี่ย วันนี้ก็บรรยากาศดีดี ลมบ่อยๆพัดบ่อยแว่ๆเลยวันนี้
รู้สึกว่าวันนี้ท้องฟ้าจะเปิด
ท้องฟ้าจะเปิดเลยไหม
2-3 วันที่ผ่านมานะโอ้โห พระพิรุณโปรยปลาย
เอาวันนี้ตกไม่ได้
ทำไมคะ
โทรบอกพระพิรุณเรียบร้อยแล้ว
บอกว่าวันนี้ให้หยุดไว้ก่อน
เอาให้หยุดไว้ก่อนได้ลาเสร็จค่อยตก
ค่ะเลยละเกือบ30 วันเมื่อนี้พวกนี้ก็เตรียมเสือไม่คุณหญิงหำมัน
ผู้ใดด่ามาว่าเสียงที่หกคนด้วยกูที่นักเอาอยากอีพีมันจะได้
เป้ากับเป้าพอหมอสาค่ะ
มันจะได้ข้าบอกไป
แต่จะมาทำงานอยู่กับคุณหมอแพร่ว่านี้ฉันเบื่อนายซะเหลือเกินค่ะ
เอาเสือเมืองนายอีหยัง
แต่ละมือแต่ละวันควรจะมาประจำการได้อุ้ยน่าเบื่อนายเหลือเกิน
ถ้าเป็นอย่างบอกไปคือว่ายังไง
เอาออกมาแล้วกับบนนั่นบนนี่
บนนั่นบนนี้
ว่าจะของไปหาสี่ย่อของเพลอโลด
มันว่าทั้งเมย์เขาตี
ไม่รอ อุ้ยรอหน่อยยังใจดีอีกต่างหากเนาะค่ะ พระเอกเสียงอีสานเด้นี่
ขอบพระคุยค่ะ
ทอนก็ได้ค่ะ ขอหอมแก้มแทนเงินทอนก็ได้บอกค่ะ
โอ้ยเข่าแล้วก็ว่าเจียบโตเนาะ
เขาเอ้ยจะไปนางกอดเข้าหัวค่อยข่าวก็จะก้าวคน จะคือมาไปพวกงานจะมายางอย่างนี้นี่ เขาจะไปลากยางรถคุณน่ะ ปวดพ่อซะผัวเก่าฉันตอนนี้
หัวเก่าจะเจียแป๊จะไปเป็นกะหรี่อยู่หลายบาทดีๆแล้วเอง
บอกยังไงว่างานกะหรี่ไม่ได้เป็นได้กะหรี่ ไม่ยังสูงเขาว่าเอิญกะหรี่เด้นี่
เอาเขาเอิ้นยังสั่น
แม่จ้าง
อย่ามาเอิ้นข่อยกะหรี่แล้วข่อยเขาสีพี่ขอมาเอาเงินของเขาจะเทือง
เอาเปิดที่นี้
เอาแม็กแสบ แม็กแสบตั้งทีก็เป็นตายากเถอะ
สาบเป็นนักตัวนี้ครับแท้
โอ้ยพวกคนกับว่างหนามาว่างตานะคะ
เขาเอาได้อยู่
เป้าเป็นผู้แม่
ว่าเป็นที่สนทนาได้ดี สวัสดีค่ะเมซี่
โอ้ย เมซี่มาแต่แม่มึงใส่
แต่เนี่ยจะคือน้องปลากับว่าเป็นเมซี่เนาะ
พยาบาล
เดี๋ยวเมื่อกี้อันนี้คุณแม่หมอรับแฟนเพจสวัสดีค่ะ
แม่หมอรับแฟนเพจมาแต่แม่มึงใส่เย็ด
มาคือเมียติ๋มแท้
ยินเสียงหัวกูจะไปเลยเดี๋ยวรถไปเมียพ่อนางเธอเลยอยู่ เอาขอเสียงมาดอนแค้นเนี่ยค่ะ
พี่น้องวันพ่อที่ใส่ค่ะ
โอ้ยมาพี่หรอกขอเสียพี่น้องบ้านซับปะนันเนี่ย โอ้ยหนีแล้วค่ะสมัครหน่อยบัดนี้หนีเมื่อ
ขอเสียงวัยรุ่นโสดเลยค่ะ
จะไปเสื้อ
ว่าโสดแกกี้ว่ามีเสียงทอง
จะไปเสื้อไม่รุนกูเกี่ยวสดเลย
เพื่อจะฉีดค่ะคุณหมอค่ะ
มันจะไหนค่ะทุกคนไก่ค่ะ
แต่ดิฉันมาหาหมอนี่ละค่ะ
เป็นอย่างค่ะ
ว่าดิฉันจะเล่าอาการชูฟังนะคะหมอ้
โอ ยเป็นอย่างมากค่ะ
อากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ
หมอยังมาพี่รีบมาแค่
เอากับพับกระต้องตื่นเต้นแล้วเถื่อคนไข่เสียเลือดแม่หมอก็ต้องได้ดูแลรักษาไงคะ
โอ้ย
เขาฝึกอบรมมาดีค่ะอย่าเถียงหมอนะฟ้าเมื่อกูฟาดไปหนีเด้
ออกค่ะ เพื่อจะฉีดค่ะหมอ ดิฉันมีอาชีพแดนเซอร์แม่นบ้าง
เป็นแดนเซอร์
แม่นค่ะเป็นตลกน้ำค่ะหมอ
โอ้เป็นยังไงบ้างไม่รู้
พอดีมือนี้ค่ะงานสถาปนานี่แหละค่ะเพื่อกูเกี่ยวเป็นบ้าง
จ้า
ฉันจะได้บอกผู้ชายอยู่หลังต้นผสมหม้อนี่ค่ะหมอ
ฮะ
บอกผู้ชายอยู่หลังต้นผสมหม้อ
ว่าก็ที่เราเกี่ยวกับผู้ชายกับหมอก็ไม่จะนอกฟันได้หรอกเอาแม่งว่าเขาสู่หมอฟังบนขนาดมันเป็นไม้จากไหน
คือจังสี่ค่ะหมอค่ะ
คือ
ฉันจะบอกผู้ชายอยู่หลังต้นสมหม้อ
เป็นยังไงก้อนที่
รอค่ะหมอ
เฮ้ยรอขับวง
ฉันจะได้โอนก็ได้ค่ะหมอ
รอบัดนี้ค่ะ
ค่ะ
อยู่หลังต้นผสมหม้อ
เรียนค่ะหมอ
รอ
ค่ะหมอ
เป็นตะโค้ยไงบอ
โอ้ยที่ฉันบ่ายเรื่องค่ะหมอ
ค่ะ
คนสั้นพอว่า
แต่นี้มาเจ้าเสด็จพ่อบักก็ดอ
ฉันก็เลยโอนก็ได้จ้า ฉันก็เลยนางยองยอ ฉันก็เลยยมต่อ เท่านั้นละค่ะหมอเพราะแต่ฉันกำลังใจชาคุณหมอ
ค่ะนี่แหละฉันอยากพ่อ
ขาฉันก็เลยเหยียบต่อปอ โยนมาเป็นผู้ซอวอ เอฟไลฟ์ค่ะฉันก็เลยมาหาหมอยามาฉันเหยียบต่อปอ
โอ้ยแซงมาตายน้ำห้อยไม่แค่
ต่อพอมาหาหมอก็สิเบาย่อค่ะ
ไม่ได้ต่อด้วยค่ะฉันเหยียบต่อปอค่ะหมอฉันเหยียบต่อปอ
ก็ย่อก็ได้เลยค่ะคุณหมอเรียกจบมาสูงลูกค่ะ
ไม่ได้ย่อเหยียบหรอกค่ะหมอเหยียบต่อปอนะคะ
ต่อปอที่ไหนคะ
แต่ต่อปอนี่ไหมค่ะ
ที่ว่าตะปูค่ะว่าตะปูว่าต้องย่อค่ะ
มันบ่มีตะปูด้วยค่ะหมอฉันเหยียบต่อปอ
ไม่เป็นยังไง
เอาเปลือกแกค่ะหมอต่อปอชุดเขาลอกเอาไปที่กระสาบสอบบ้านนี่ไหมหมอ
โอ้ เอาแท็กซี่เองแต่คนไข่แดงพักก่อนเดี๋ยวรอหมอใหญ่พักก่อน
อยากขอ
สิท้ายตลก
ไม่มีบัตรเที่ยวกับ
เอาแม่หอยจะสิมาทางใต้บ้าน
เอาเลยค่ะนาง อย่าเถียงค่ะ
มาข่าวมาข่าว
ต่อไป
ข้าคอยไปข้าคอยไป ไปหาหมอก็ไปเข้าตาบอด ไปเศร้าไปสีคุยเจ้าไปไหนของกับพี่พ่อไปดูว่าเป็นอย่าง ว่าไปเห็นด้วยกันนี้ว่ามันเป็นยังไงล่ะ เขา วอดหมอไป วอดแล้วบ่ หมอยังไงล่ะ
แหงผี
ทั้งนี้ค่ะ
บักลาสิอยู่ห้วยไปลามแสงนอ
กูได้ยินเสียงแววๆค่อยแม่มใส่ค่อยมันจะแม่มันใส่ค่อยมันจะแม่มันใส่ปะโถ
โอ้โอ้โอ้แทงพี่แทงพี่
ฮะ
ข้างหลังมึงพี่
ใส่ อัพค่อยมันจะแม่มันใส่ค่อยมันจะแม่มันใส่
วันนี้เล็ก
โอ้ มาสั่งว่าแท้
คือส่งให้ส่งศูนย์แต่ค่ะแม่ใหญ่
ชวนตัวคนอยากมองเห็นคนอย่างเดียวเห็นค่ะ
อันแม่ใหญ่สิพาลูกไส้มาตรวจโรคสิค่ะ
โอ้ยนอกคุณจับคน โรคผักจากบาทสมนอ
ไม่อยากที่จับไปเขาโรงพักค่ะ
ปากที่เล่านั่นน่ะ
เอากระเป๋าเขาพูดได้พาเอาหูด่าเข้าบัดนี้
ยืมไปอีกทีนะคะ
อุ้ยตายหาฉันเรายังผิดสิค่ะ
ไม่ใช่กันเลยสวยขนาดนี้นะนะ
โอ้ยคนสวยเป็นผู้ยังสีผู้ที่ไล่
มาแสดงว่าเอื้อยพาน้องมาหาหมอ
เอ้ยคือใส่
เอาแต่เด็กเจ้าเอื้อยกับน้องเป็นบอลเนี่ย
ใส่
แต่แม่ข้างๆเจ้าแม่ร้อนๆแบบนี้
ผัวฉันก็อีกว่า
ผัว
ผัวฉัน
ตาบอดบอดจะไม่ได้เจ้า
พอทุกตายบ่
โอ้ยสิมารักษาตาวันนี้ค่ะ
เอาพวกกันอย่างนี้กูวิ่งหนีแล้วถือสีกันเลยขึ้นกันไหม
ถ้ากระเป๋าใจอยู่ป่านางร้องเลยค่ะ
นางร้อยอย่าง
นางร้อง
แล้วก็หมอใหญ่ค่ะ
เอาหมอท่านเดี๋ยวมา
หมอ
เอามาซาเถอะมาโลกบาดคู่เกี่ยวมันคือไม่เถอะ
จะมาไหม